ตอนนี้นะครับต้องบอกว่าว่าที่เจ้าบ่าวของเราครับผม ทางดาว
แมทภีรนีย์ควงเฟม ภีมเดชเข้าพิธีวิวาห์แต้ว-มินต์-มิวร่วมยินดีสุดอบอุ่น บอกเลยว่างานนี้เจ้าสาวสวยมากสำหรับแมทภีรนีย์ควงแฟนหนุ่มเฟมเข้าพิธีหมั้นและแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในเช้าวันนี้ 11 สิงหาคม 2567 ด้วยบรรยากาศงานแต่งของแมทภีรนีย์เต็มไปด้วยบรรยากาศที่อบอุ่นไปด้วยความรัก มีเพื่อนสนิทนอกวงการบันเทิง และคนในวงการบันเทิง นางเอกแก๊งเฟอร์บี้ร่วมงานกันอย่างอบอุ่น อย่างเช่น แต้วณฐพร มิวนิษฐา มิ้นท์ชลิดา ร่วมเป็นเพื่อนเจ้าสาว และยังเป็นดานหินของเจ้าบ่าวที่คอยกั้นประตูเงินประตูทอง นอกจากนี้ยังมีผู้ใหญ่ในวงการบันเทิง ไม่ว่าจะเป็นน้องอรุโนชา สมรักนรงค์วิชัย นกจริยา และดิวปิ่นกมลมาร่วมงานอีกด้วย แอดมินพามาทำความรู้จักกับเฟม ภีมเดชเจ้าบ่าวสุดหล่อของแมทภีรนีย์ ภีมเดชศิวพรพิทักษ์หรือเฟมเป็นน้องชายคนเล็กจากพี่น้องทั้งหมด 3 คน เฟฟาน อดีตนักแสดงเรื่องกลิ้งไว้ก่อนพ่อสันไว้ ปัจจุบันหายมาทำธุรกิจกาแฟและเป็นผู้จัดจำหน่าย และเป็นผู้จัดการร้านกาแฟชื่อดังอย่าง Bean Coffee Roaster เฟม ภีมเดชจบการศึกษาจากโรงเรียนสาธิตปทุมวัน จบการศึกษาระดับปริญญาตรีในสาขารัฐศาสตร์จากซานฟรานซิสโก สหรัฐอเมริกา และจบการศึกษาระดับปริญญาโทด้านรัฐศาสตร์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และเมื่อต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา แมทภีรนีย์ก็ได้โพสต์ข้อความพร้อมภาพกับเรื่องราวดีๆ ที่หนุ่มเฟมได้ขอแมทแต่งงาน เตรียมเป็นเจ้าสาว แอดมินก็ขอแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวป้ายแดงด้วยนะคะฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ตัวช่วยค่ะตัวช่วยตัวช่วย
เรื่องนี้คือแบบว่าเป็นเขาเรียกว่า Talk of the Town เลยนะครับลีลาไฟล้างไฟ กี่เรื่องแล้วครับคุณแป้
แก้มแหม่มค่าบดินไฟล้างไฟอีกสองเรื่องค่ะ
อีกสองเรื่อง
อ๋อโอเคค่ะ
เรื่องสุดท้าย
อ่ะเรื่องล่าสุดก็ได้ ที่กำลังทำไมเหงื่อแตกล่ะคะไม่ได้ทำอะไรเลย
ถ่ายเพิ่งถ่าย
เป็นเหมือนคนทั้งฟ้า ค่ะไปแล้วค่ะไปแล้ว
เจ๊จัดให้
รักนี้เจ๊ขอด้วยค่ะ รักนี้เจ๊
เอาแล้วครับคุณเฟรม จะผ่านไหมเอ่ย